ที่ผ่านมานะครับ บุคคลที่เคยเป็นมะเร็งแล้วก็มาเคยให้เราสัมภาษณ์ที่นี่นะฮะก็มีมากมายนะครับจริงๆแล้วผมผมว่าเยอะแยะเลยนะฮะเราเอามาไม่หมดหรอกนะ
โอ้โห คืออันนี้ต้องต้องต้องเรียนคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่ว่าเรามีการขออนุญาตบุคคลเหล่านี้แล้ว
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ไม่มีความประสงค์ที่จะเปิดเผยตัวเองว่าเคยเป็น
เขามาให้เราสัมภาษณ์ที่นี่แล้ว
อืม อ่ะผมไปเรื่องต่อไปเลยดีไหมฮะ
เรื่องข้อเข่า
ใช่คือเรื่องข้อเข่าเนี่ยต้องต้องเรียนว่าเป็นอาการของโรคนะครับที่ เป็นไปตามภาวะของร่างกายนะครับเมื่อเหมือนกับก็เหมือนกับเครื่องยนต์ที่เราใช้งานกันไประยะหนึ่งอาจจะต้องมีการซ่อมแซมเปลี่ยนอะไหล่เพราะเนื่องจากมันสึกหรอไปจริงๆแล้วสาเหตุของข้อเข่าในที่นี้เนี่ยเราจะพูดถึงข้อเข่าอะไรดีครับอาจารย์อภัยครับ
ก็เอาที่มันเยอะมากๆก็คือข้อเสื่อม
อืม ข้อเสื่อม
เอ่อแต่ยังไงก็ตามเอ่อ มันก็ข้อเสื่อมบางทีมันก็มีการอักเสบ
ครับ
มันก็อาจจะรวมข้ออักเสบไปด้วย
เอางั้นเราเหมารวมเลยว่าอาการที่เกี่ยวกับข้อเสื่อมและข้ออักเสบ
ค่ะ
นะครับเพราะว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ จะได้ รับรู้เกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยของแอปโก้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
สาเหตุมาจากอะไรครับ
เอาข้อเสื่อม
ครับ
ข้อเสื่อมนี่ก็สาเหตุก็เป็นไปตามอายุ
ครับ
พออายุเยอะขึ้น น้ำมันมันก็ฝืดไป
อืม
อ่ามันก็ก็จะเสื่อมลงไปตามลำดับนะทุกอวัยวะมันก็เสื่อมลงเหมือนกันหมดอะเนาะถ้าดูผิวพรรณเราก็เหี่ยวไปเรื่อยๆ
ครับ อืม ครับ
อ่าฮะทีนี้ข้อเสื่อมเนี่ยนอกจากตามอายุแล้วมันก็อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นเช่น ได้รับอุบัติเหตุ
อ่า
ใช้งานหนักเกินไปอย่างพวกนักกีฬา
ครับ
ที่ต้องใช้ข้อเยอะ
อืม
นะฮะหรือเอ่อคนที่ ทำงานโดยที่ อยู่ท่าเดียวนานๆซึ่งซึ่งมันน่าจะดีเนาะ
อืม
แต่ว่า
อยู่ท่าเดียวนะไม่ดีครับ เมื่อยครับ เออ
ค่ะก็นอกจากนักกีฬาอุบัติเหตุนะคะ
ครับ
ทำงานหนักอะไรพวกนี้ เพราะเราจะสังเกตดูว่าอย่างแม่บ้านเนี่ยข้อนิ้วจะเสื่อมก่อน
อ๋อ
เพราะว่าใช้นิ้วเยอะมาก
หิ้วถุงพลาสติก
หรือ หรือคนที่ใช้เมาส์เยอะๆก็จะสังเกตว่า
อ่า พนักงานออฟฟิศทั้งหลายอืมนิ้วล็อกเนี่ยแหละ
อ่า มันก็อ่ามันก็แล้วแต่นะคะคนที่ยืนทำงานเยอะๆก็ ข้อเข่า
ครับ
นะฮะ ชาวไร่ก็ส่วนใหญ่จะก้มๆเงยๆ
อาจจะเป็นข้อกระดูกสันหลัง
อ่าข้อข้อกระดูกสันหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืม
ก็อันนี้ก็เป็นสาเหตุ
ก็ส่วนใหญ่มาจากพฤติกรรม
ค่ะแล้วก็ถ้ามันเสื่อมเยอะๆมันก็มักจะมีการอักเสบตามมาพออักเสบขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเริ่มปวด
ครับ อืมอาจารย์เคยแนะนำว่าวิธีการสังเกตก็คือมันจะมีอาการปวดบวมแดง
ร้อนแดงอันนั้นอักเสบค่ะ
ร้อน อ่าจะมีอาการเรียกว่าอักเสบเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าเก็บเอาไว้นานๆ
ก็ถ้าอักเสบอยู่นานๆมันก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็กระดูกผิวข้อก็จะบางลงบางลงเรื่อยๆ
ครับ
นะฮะถ้าบางลงเรื่อยๆต่อไปกระดูกมันก็จะขัดกันละ
อืม
อย่างนิ้วมือก็จะงอยากหรืองอแล้วก็ยืดยาก
ครับ
ข้อเข่าก็จะพยุงตัวได้ค่อนข้างลำบาก
ครับ
นะฮะมันก็จะเจ็บจะปวดเวลาเดิน
แล้วถ้าทิ้งเอาไว้ไปก็คือจะไม่สามารถใช้งานได้
ค่ะมันก็จะก่อให้เกิดการพิการได้
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะอย่างข้ออักเสบรูมาตอยด์เนี่ย อันนี้จะบางคนที่จะเกิดการพิการเร็วมากเลย
อืม ครับ
อาจจะปีสองปีก็ต้องไปนั่งรถเข็น
อันนี้เป็นโรค
อ่านี่เป็นโรคข้ออักเสบ
เกิดจากเชื้อโรค
อ่าข้ออักเสบรูมาตอยด์นี่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง ซึ่งสาเหตุเนี่ยเขาก็เชื่อว่าอาจจะมีพวกไวรัสแบคทีเรียอะไรไม่แน่
อ๋อ เข้าไปกระตุ้น
อ่าเข้าไปกระตุ้นแล้วก็ก่อให้เกิด การสร้างภูมิขึ้นมาอย่างมาก
คือมันจำตัวมันเองไม่ได้ด้วย
อ่าแล้วก็มาพอ การอักเสบมันก็จะมีชิ้นส่วนของเซลล์เนี่ยเยอะแยะ
ครับ
ซึ่งปกติเม็ดเลือดขาวก็จะเป็นคนกำจัดชิ้นส่วนพวกนี้แต่ว่านาน
อืม
เกิดจำไม่ได้พอจำไม่ได้มันก็โจมตี
ซัดกันเองแล้ว
อ่าแล้วมันก็ยิ่งจะเสื่อมเร็วมากขึ้นนานเข้าก็ก็พิการ
อ๋อ ทุกวันนี้ทางการแพทย์ใช้วิธีรักษาข้อเสื่อมหรือข้ออักเสบทั่วๆไปอย่างไรครับ
เอ่อถ้ามันมีการอักเสบเราก็จะให้ยาต้านการอักเสบ
อืม
ก็พยายามที่จะป้องกันการเสื่อมนะฮะ
ไม่ให้มันลุกลามไปอีก
ไม่ให้มันลุกลามไปอีกหรือพยายามเพิ่ม ให้ข้อมันหล่อลื่นขึ้น
อืม
นะแล้วก็มันก็จะตอนนี้เขาก็พยายามหาสารที่มันจะไปช่วยสร้าง
ครับ
กระดูกผิวข้อ ซึ่งตอนนี้มันก็มีออกมาอยู่ประมาณตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ตัวที่จะทำให้ข้อมันหล่อลื่นที่มันเดินแล้วจะไม่เจ็บไม่ปวดอะไรอันนี้ก็จะมี
อ่าอ่า
ยาที่ใช้อยู่
ก็จะเป็นยารักษาหรือว่าถ้ามันรุน่แรงไป
เอ อมันมันมันอาจจะบรรเทาแค่นั้นนะมันไม่รักษาเพราะว่า
อ๋อ
ถ้าเรายิ่งแก่ไปยิ่งใช้ข้อเยอะมันก็ยิ่งเสื่อมไปเรื่อย
คือพูดง่ายๆยังไม่มียาหรือยังไม่มี
ๆที่จะรักษา
อะไรที่จะฟื้นฟูให้มันกลับมา
ให้หาย เหมือนเดิมไม่มี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีไม่มีเลยเอาละถ้างั้นต้องหันมาถามอาจารย์พิเชษฐ์จริงไหมครับ
ไม่มี นะ
จริงบ้างไม่จริงบ้าง
<laughs> เอาที่เอาที่จริงก่อนคือ
คือถ้าหาก เอาที่จริงนะฮะเอาที่จริงก็คือสิ่งที่เราทำมาตลอด คืองานวิจัยของคณะนักวิจัยของเรา เราก็ใช้สารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนี่แหละ
ครับ
ก็ทำให้เม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็ T regulator ซึ่งคือเซลล์เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ยร่วมการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล
อืม ครับ
แล้วผู้บริโภคจึงจะจัดการกับปัญหาสุขภาพเหล่านี้ได้ด้วยตนเอง คือเราจัดการปัญหาสุขภาพเหล่านี้แล้วเราไปไม่ไปทำให้มันกระตุ้นให้มันกลับมาใหม่
อืม
เราก็จะไม่เป็น
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือถามว่าถึงบอกว่าจริงบ้างไม่จริงบ้างนะฮะโอเคครับทีนี้ปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเม็ดเลือดขาว
อ่า
เกิดขึ้นมีการเกิดขึ้นของเม็ดเลือดขาวที่มีการหลั่งสารสามตัวมากเกินไปที่อาจารย์ไปพูดถึงนะที่ว่าหลั่งสารมากเกินไปเนี่ยก็คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์คินหกและอินเทอร์คินสิบเจ็ดทั้งสามตัวนี้เป็นสารที่ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทำลายมวลกระดูกตามข้อนะครับ
ครับ
สูตรของคณะนักวิจัยของเราเนี่ย การหลั่งสารทั้งสามอย่างชัดเจนนะ
อืม
ซึ่งเป็นผลการทดสอบที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะครับ อย่างเช่น ถ้าเราให้ ผู้อาสาสมัครใช้แคปซูลแป้งเป็นตัวควบคุมนะครับสารเจ้าปัญหาสามตัววัดแล้วระดับควรจะเป็นมาตรฐานอย่างนี้แต่ถ้าหากใช้แคปซูลที่เราผลิตขึ้นมานะครับ
ครับ
ถ้าหากไม่ได้ทำอะไรเลย สารเจ้าปัญหาทั้งสามตัวมันควรจะระดับเดียวกันแต่ปรากฏว่าเมื่อวัดวันที่สิบห้าคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์
อืม
ของ แอปเปิล นี่นะครับงานวิจัย Apple ลดตัวแรกลงเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สามเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยสาเหตุนี้อาการ จึง
อักเสบ
ดีขึ้นนะครับด้วยภูมิคุ้มกันที่เราปรับลดลงมานะครับอาการที่เราลดลงมาเนี่ยก็ทำให้อาการอักเสบและการทำลายกระดูกตามข้อลดลงด้วยนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งงานวิจัยก็มีการยืนยันดังที่ปรากฏนะฮะ เป็นการยืนยันกันทั่วโลกว่าสามารถทำเช่นนั้นได้ ไป ในแคปซูลเนี่ยก็เป็นสารที่สกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบกนะครับ
อืม
ซึ่งต่างก็มีคุณสมบัติในการสร้างกระดูกอ่อนกระดูกผิวข้อที่อาจารย์พูดถึงนะครับซึ่งจะทำหน้าที่คล้ายๆกับฟองน้ำในข้อต่างๆนะฮะไม่ให้มาเสียดสีกัน
ครับ อืมฮึ
เมื่อที่ไหนมีข้อมันก็มีกระดูกสองชิ้นเสียดสีกันอยู่
ครับ
แล้วถ้าหากกระดูกผิวข้อมันหายไปเราก็เราก็เจ็บนะครับวันคุณภาพชีวิตของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ก็จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ และนอกจากนี้อาการที่เราจะหายไปด้วย พร้อมกับ คล้ายๆกับซึ่งเป็นต้นเหตุต้นตอเดียวกันกับอาการข้อเสื่อมก็อาการ เอส แอล อี เป็นต้นผื่นคันตามผิวหนังไทรอยด์เป็นพิษนะครับพาร์กินสันแผลในปากตับแข็ง
อืม ครับ
หอบหืดอาการเหล่านี้มีต้นเหตุเช่นเดียวกันกับอาการ
ข้อเข่าเสื่อม
ข้อเสื่อมคือมีอาการของ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์คินหกและอินเทอร์คินสิบเจ็ดมากเกินไปนะครับ
อืม
เรามีตัวอย่างนะครับ คุณสมจิตนะฮะคุณสมจิตจันทกูลอายุเธอ ยี่สิบห้าถึงร้อย นะครับ
เออ เจ็ดสิบห้าปีนะครับ
ก็มีปัญหาข้อเสื่อมนะครับก็สองปีก่อน ปวดหัวเข่า
ปวดมาก
ปวดมากนะฮะนั่งเฉยๆก็ปวดนะครับ
อืม
เวลายืนสักพักก็จะเดินต่อถึงจะถึงจะเดินต่อไปได้นะครับ
ครับ
เวลานอนถ้าพลิกแล้วก็จะปวดเข่านะฮะจนตื่น งอขาไม่ได้
อ่า
นั่งพื้นขัดสมาธิไม่ได้นะครับ ยกขาขึ้นไม่ได้ขึ้นลงบันไดต้องอาศัยการก้าวชิดก้าวชิดแล้วก็จับ
อืม
จับราวช่วยพยุงขึ้นลงบันได
ครับ
ก็เดินทางก็ตั้งต้องนั่งรถเข็น รอผลการตรวจของแพทย์ก็พบว่าเป็นเรื่องของข้อเข่าเสื่อมแล้วครับ
อืมเพราะเจ็ดสิบห้าแล้วนะฮะ
ครับ หลังจากนั้น คุณสมจิตก็เลยใช้งานวิจัยของแอปโก้ใช้อยู่ไม่นานครับผมบอกเวลาไม่ได้เดี๋ยวก็จะตัดผม หัวเข่าก็ดีขึ้น เดินแล้วไม่ปวดเดินไปตามไปตลาดได้นะครับแล้วก็ขึ้นลงบันได
อืม
สบายขึ้นขึ้นเรือหลวงจักรีนฤเบศรไม่รู้สึกเจ็บเลยนะครับนั่งพื้นนั่งขัดสมาธิได้ ปัจจุบันหัวเข่าดีขึ้นเกือบเป็นปกติแต่ยังรู้สึกดังอยู่บ้างนะคือกึบกับกึบกับอยู่บ้างนะแต่ก็ไม่ปวดแล้วตอนนี้เดินได้
อืม อืมอืม
เดินได้เองทั้งสอง ทุกเขาบอกว่าเดินได้ทั่วทั้งห้าง
อ๋อ
ก็สาเหตุก็เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ของเราไปช่วยปรับระดับภูมิคุ้มกันของเขาให้สมดุลนั่นเองอะไรที่หลั่งมากเกินไปก็ลดการหลั่งลงมานะครับ
อืม อืม คืออาการข้อเสื่อมดีขึ้น
ครับ
นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นในสุภาพสตรีสูงวัย
ครับอีกครั้งหนึ่ง
แต่แต่อีกหลายวัยก็เป็นได้
ครับอีกครั้งหนึ่งครับนี่ไม่ใช่ยาเราไม่ได้บอกว่ารักษานะครับ
ครับ
เราเป็นเพียงแต่ใช้อาหารเข้าไปให้เธอได้ใช้แล้วก็ปรับภูมิคุ้มกันของเธอให้สมดุล
ก็คือกินอาหารเป็นยา
อะไร อะไรที่หลั่งเยอะเกินไปก็กลับลงสู่สภาพปกติแล้วร่างกายก็ดูแลสุขภาพด้วยตัวเองนะครับ
อืม ครับ
อาจารย์สมจิตเกษรบัวครับผู้มีปัญหาข้อเสื่อมและรองช้ำนะครับ เมื่อมีนาคมปีห้าเจ็ด หัวเข่าขวาบวมแล้วก็รู้สึกตึงและปวดนะฮะ คุกเข่านั่งพับเพียบหรือนั่งงอขาไม่ได้นะฮะ แล้วยืนทำกับข้าวได้เพียงสิบนาทีก็จะตึงแล้วก็ปวดหัวเข่านะครับอาการเหล่านี้เธอมาเล่าให้เราฟังเองนะครับขึ้นลงบันไดก็ต้องจับราวเพื่อพยุงตัวนะครับต่อมาเป็นรองช้ำ เจ็บที่ส้นเท้าซ้าย จนต้องเดิน
ขยิง
เขย่งตลอดเวลานะครับ แล้วก็เริ่มใช้งานวิจัยของแอปโก้ช่วงสั้นๆเท่านั้นหัวเข่าก็รู้สึกดีขึ้น ตึงปวดน้อยลงแล้วก็ไม่บวม เริ่มนั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิและคุกเข่าได้พอสมควร เข้าวัดทำบุญได้ นั่งงอขาได้ตามปกติรองช้ำดีขึ้น ไม่ต้อง เดินเขย่งแล้วนะครับ ปัจจุบันอาจารย์สมจิตก็ไปเดินอย่าง smart ได้อีกครั้งหนึ่งนะไม่เจ็บรองช้ำไม่ไม่ยืนเวลายืนทำกับข้าวก็สามารถยืนได้
ครับ
แล้วก็นั่งวิปัสสนาได้เป็นชั่วโมง
อืม
คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะเมื่อแหมนั่งวิปัสสนาได้เป็นชั่วโมงน่าอิจฉานะครับ
อ่า
ครับ
อันนี้เป็นกรณีของคนที่มีพฤติกรรมเดิมๆในท่าเดิมๆเพราะอาจารย์เป็นคุณครู
ใช่ครับ
ต้องเดินขึ้นลงบันไดวันละหลายรอบนะฮะซึ่งมันมันอาจจะเกินเกินกว่ากำลังที่ควรจะเป็นใช่ไหมครับอาจารย์ไผ่ครับ
ครับ เอ่อ เกษราก็มี ปัญหาข้อเข่าเสื่อม แล้วก็เป็นอยู่ถึงสี่ปีนะครับ ข้อเข่าเสื่อมทั้งสองข้าง ปวดบวมและร้อนขาข้างในขานะครับ ต้องเจาะถุงน้ำขนาดเท่าไข่เป็ด
อืม
ออกสองครั้งนะข้อเข่า
ครับ
เข่าจะบวมขึ้นเรื่อยๆทั้งวัน พอได้พักตอนเช้าก็จะยุบ แล้วก็จะบวมใหม่นะครับ นั่งก็ปวดนอนก็ปวด นั่งที่ราบไม่ได้นะครับ ต้องใช้มือช่วยยกขาในเวลาขึ้นลงจากรถนะครับ เธอก็เริ่มใช้ งานวิจัยของแอปโก้ไม่นานครับก็เริ่มรู้สึกดีขึ้น ปวดและบวมน้อยลงนะครับ ไม่มีอาการปวดบวม ถุงน้ำที่เข่าหายไปก็ก้าวขึ้นรถลงก้าวขึ้นรถลงรถได้ ปัจจุบันไม่มีอาการปวดแล้ว เข่าก็ไม่ปวด นั่งไขว่ห้างได้ คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้น
ครับ
เห็นก็บอกว่าไปช็อปทีหนึ่งสามสี่ชั่วโมง โดยโดยลูกสาวนี่บอกว่าแม่หนูไปไม่ไหวแล้ว
กระเป๋าตังค์มันแฟบ
อันนี้ก็เช่นกันครับเราก็ทำให้เม็ดเลือดขาวหลั่งสารที่เยอะเกินไปให้น้อยลง
ครับ
แล้วคุณภาพชีวิตก็กลับไปสู่ภูมิสมดุลอีกครั้งหนึ่ง
คือทั้งสามท่านเนี่ยล้วนแต่ได้รับการปรับภูมิสมดุล พอภูมิคุ้มกันที่มันสมดุลร่างกายก็คือแข็งแรง
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ทีนี้อาการข้อเข่าในส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเป็นกับผู้หญิง
ส่วนใหญ่จริงๆเนี่ยเห็นประมาณร้อยละเก้าสิบขึ้นไปนะฮะ
ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง แต่มี วันนี้ผมจะพูดถึง
ผู้ชายบ้าง
สิบสิบในเก้าสิบนะ
อ๋อ
อาจารย์สัมพันธ์สาวปรินนะครับก็เป็นปัญหาข้อเข่าเสื่อม
โอ้ คนนี้ก็เป็นคุณครูอีกเหมือนกัน
อ่าแล้วก็หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ
ครับ
เอ่อจริงๆอายุก็ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะยังเป็นหนุ่มอยู่เลยนะฮะแต่ห้าสิบเจ็ดแล้ว
อืม หล่อด้วยนะฮะ
ผลตรวจก็พบว่าข้อเข่าเสื่อมทั้งสองข้างนะฮะปวดจนนอนไม่ได้นะครับ
ครับ
ก็เดินไม่สะดวกแน่นอนนะครับ นั่งกับพื้นไม่ได้นะครับ ขึ้นลงบันไดทีละขั้นทีละขั้นนะต้องโหนราวบันไดช่วยนะครับ
อืม
แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ค่อนข้างลำบากนะฮะ ก็พอไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ก็พบว่า มีการ มีหมอนรองกระดูกสันหลัง ทับเส้นประสาทด้วยนะครับ
เคลื่อน อ๋อ
แล้วก็แน่นอนนะอาการมันก็ไอ้ตรงนี้มันอาการปวดมากนะครับ
ครับ
จึงดูแลด้วยการทานยาแล้วก็กายกายภาพบำบัดอยู่ สี่ห้า เดือน บางครั้งก็ปวดมากก็ต้องฉีดยาและทานยา
อืม
เมื่อยาหมดฤทธิ์ก็กลับมาปวดอีกนะครับ
ครับ
อาจารย์สัมพันธ์ก็เริ่มใช้งานวิจัยของแอปโก้นะฮะ ตื่นจนปัจจุบันนี้ใช้อยู่ไม่นานครับตื่นนอนก็ไม่ค่อยปวดแล้ว ขาก็ไม่ตึงไม่ต้องโหนราวบันไดอาการดีขึ้นตามลำดับเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกตลอดเวลานะครับ
อืม ครับ
ต่อมาการปวดหัวเข่าซ้ายและขวาดีขึ้นไม่ต้องและไม่ปวดหลังแล้ว ซึ่งก็หมายความว่าอาการกระดูกทับเส้นมันก็
ดีขึ้นด้วย
บรรเทาขึ้นขึ้นด้วยนะครับปัจจุบันก็ใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นนะครับ
อืม
สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าคุณภาพชีวิตถูกปรับโดยการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลในร่างกายนะครับ บุคคลที่เคยใช้ งานวิจัยของ แอปเปิล แล้วก็มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะฮะเยอะแยะเลยครับมากมายผมว่าจนถึงปัจจุบันนี้อาจจะเป็นหมื่น นะอาจจะมากกว่า
อืม
เพราะเวลาที่เราระดมพลคนเคยเข่าปวดมากันเยอะแยะ
ปวดเข่าครับ
ครับ
<laughs>
ครับ
อ่ะ
ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของอาการข้อเข่าเสื่อมนะต่อไปก็เป็นเรื่องของเบาหวาน
ใช่โรคนี้เป็นหนึ่งในโรคแพ็กเกจที่